เมื่อวานนิยม ทั้งโยมทั้งพระโทรมา จากโคราชนะ มี โยมผู้สูงอายุคนหนึ่งที่เคย ปฏิบัติด้วยเสียชีวิตนะ ที่อำเภอพิมาย นครราชสีมา แล้วก็ ตรงกับงานวันที่ 30 31 นี้ซะด้วยนะก็คงไปไม่ได้ ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะ จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเคย คือมีครูบาอาจารย์อยู่ที่นั่นนะ พระอธิการจำรัดอัฏฐกาโม เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนพระอภิธรรมมา ตั้งแต่เรียน ในชั้นจุลตรีนะ และท่านก็เป็นคนที่ละเอียดยิบย่อยนะ เวลาเรียนกับท่านนี่ต้องละเอียดจริงๆนะตกไม่เอกไม่โทอะไรหน่อย เวลาทำการบ้านส่ง ก็จะถูกตัดคะแนนนะทำให้เป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะ เขียนเวลาจะอ่าน เวลาจะท่องอะไรเนี่ยจะต้องเป๊ะทุกคำนะ แล้วในช่วงปีแรกๆที่ ไปจัดปฏิบัติธรรมที่นั่นท่านก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะก็ไปช่วยกัน จัด งานกรรมฐาน ที่วัดดงใหญ่อำเภอพิมาย ญาติโยมแถวโคราชเนี่ยแถวอีสานนี่ เข้าวัดกันเยอะนะ เป็นหมู่บ้านใหญ่500กว่าหลังคาเรือน นะโยมมาปฏิบัติธรรมกันทีละ 200-300 คน นะ ทั้งเคยไปจัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน อบรมเด็กนักเรียนนะท่านก็ญาติโยมที่นั่นก็จะคุ้นเคย กันอยู่พอสมควร นะ ผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะจนกระทั่ง จิตอาสาทั้งหลายที่เคยช่วยงานกันก็มีครอบครัว นะผู้แก่ผู้เฒ่าก็น่าจะเสียชีวิตไปหลายคนแล้วเพราะว่า ไม่ได้ไปนับ10 ปีแล้วนะไม่ได้ไปจัดงานแต่ว่า ก็จะ 2-3 ปีก็จะแวะไปกราบพระอาจารย์สักครั้งหนึ่ง นะท่านก็สุขภาพทรุดโทรม เป็นพระใจเด็ดรูปหนึ่งนะ สอนพระวิธรรมอยู่ที่วัดเก่าโบราณชลบุรีตอนนั้นอาตมาไปเรียนอยู่นั่นแล้วท่านก็ อยู่ๆท่านก็บอกว่าจะกลับบ้านนั่นนะ ก็มีพระไตรจีวร ที่ห่มอยู่ แล้วก็บาตรลูกหนึ่งย่ามใบหนึ่งท่านก็ออกเดินมาเลยกลดก็ไม่มีนะ เดินมาจาก หนองมน เดินมาที่โคราชเนี่ยนะ ไปถามท่านว่าแล้วท่านไปแวะพักที่ไหนเขาบอกแวะพักตาม ศาลาลมข้างทางนั่นนะถึงไหนก็นอนตรงนั้นจีวรคลุมโปง นอน นะเดินมาจนถึงโคราชจนได้นะโดยที่ไม่ได้ขึ้นรถมาแล้วก็ พอมาอยู่โคราชได้สักเดือนนะโยมก็ไปนิมนต์มาเป็นเจ้าวาดที่วัดดงใหญ่ซึ่งตอนนั้นขาดเจ้าวาดที่พอดีแล้วก็เป็นนักสร้าง หอระฆังนี่น่าจะหลายล้านเฉพาะหอระฆังอย่างเดียวนะใหญ่โตมโหฬาร นะ เป็นนักสร้างเป็นนัก ทำแต่ว่าไม่ค่อยจะพูดมาก เป็นคนที่พูดคำไหนเป็นคำนั้นรักษาสัจจวาจา ถ้าบอกว่าไม่ก็คือไม่ต่อให้เอาช้างมาลากก็ไม่อยู่นั่นแหละ ถ้าบอกว่าจะทำก็ทำใครจะไม่ทำด้วยก็ทำเป็นคนประเภทอย่างนั้น การที่มีครูบาอาจารย์ หลายๆรูปนี่ทำให้ได้เรียนรู้อุปนิสัยของแต่ละองค์แต่ละท่าน นะ ทำให้รู้ว่าอันไหนคือจุดบอด นะอันไหนคือจุดที่ เราจะต้องปรับตัวที่จะไม่เป็นอย่างนั้น หรือที่จะเป็นให้ดีกว่านั้นอะไรเงี้ย มีโยมปรารภหลายคนว่า เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้เข้าวัดนี่ ก็จะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้าวัดนี่จะเป็นคนที่ บริสุทธิ์ผุดผ่อง มาอยู่วัดได้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะแต่พอเข้ามาแล้วก็ เป็นคนเหมือนกับเราท่านๆทั้งหลายไม่มีอะไรแตกต่างกัน นะ ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็คงไม่จำเป็นต้องเข้าวัดนะ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวรอให้หมดกิเลสก่อนถึงจะเข้าวัดอะไร รอให้ปล่อยวางได้ก่อนถึงจะเข้าวัดนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยพอเวลามาอยู่กันจริงๆก็จะเห็นว่า คนที่เข้าวัดส่วนมากก็จะประเภท ติดดี ต่างคนต่างดีนั่นแหละแต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันก็กระทบกระทั่งกันนี่เป็นเรื่องธรรมดา นะก็เป็นช่วงเวลาในการที่จะ ศึกษาเรียนรู้ ปรับแก้อุปนิสัยของตัวเอง บางคนก็แก้ไขได้เร็ว นะปรับใจได้เร็ว บางคนก็ปรับอะไรไม่ได้สักอย่างนะรอให้คนอื่นเขาปรับให้ หมายถึงรอให้คนอื่นเขาปรับตัวของเขาเองที่จะให้เข้ากับเราได้นะ แต่เราไม่ปรับอะไรเลยอย่างนี้ก็มี นะแต่ว่า แต่ละคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน ว่าจะอยู่ยังไงให้มันเป็นปกติสุขให้ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของการ อยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นการที่ ผ่านโลกผ่านชีวิตอะไรมามากเนี่ยทำให้ได้เรียนรู้ อุปนิสัยใจคอของญาติโยมแต่ละคนแต่ละท่าน ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะสมัยก่อนนี้ เวลา ไปเรียนพระอภิธรรมเรียนบาลีนะพอปิดเทอมทีก็เที่ยวตะเวนไปจัดปฏิบัติธรรม นะที่โคราชก็หลายหลายวัดนะ ที่อุบลที่เชียงราย นะ เชียงแสนอะไรพวกเนี้ยนะ แม้กระทั่งที่บ้านตัวเองคือที่กำแพงเพชรอย่างเงี้ยนะ ตะเวนไปจัดที่โน่นที่นี่นะ พระเพื่อนๆกันใครอยู่จังหวัดไหนก็ไปกัน แห่กันไปด้วยความรู้สึกว่าอยากจะทำงานแค่นั้นเอง ไปเที่ยว วิ่งหาผู้ใหญ่บ้านกำนันให้เขาประชาสัมพันธ์ให้ รถแห่ออกไปประกาศตามหมู่บ้านนะสมัยก่อน จัดปฏิบัติธรรมนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ฝึกตัวเอง ฝึกเทศฝึกพูด ฝึกที่จะทำงานเผยแผ่นะทำมาอย่างนั้นตั้งแต่บวชใหม่ๆนะ ทำอยู่หลายปีจนกระทั่ง ในช่วงหลังๆนะรุ่น ที่ออกไปทำงานด้วยกันตอนนี้ก็เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะตำบล เป็นเจ้าคณะอำเภอก็มีแล้วเนี่ยหลายรูปนะที่ทำงานร่วมกันมาก่อน นะแต่ว่าก็ได้ฝึกตัวเองนะเวลา เราออกไปทำอย่างนั้นโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ นะสำคัญว่าจะพูดคุยให้โยม เข้าใจได้ยังไงเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลว่า ถึงเวลานี้เวลาเรามาทำงานกันจริงๆเนี่ยมันทำให้ คุยกับโยมรู้เรื่องนะหรือวางตัวยังไง ให้เหมาะสมกับญาติโยมอันนี้เป็นเรื่องที่ พระคนจะต้องเรียนรู้นะ ในยุคสมัยมันเปลี่ยนไม่เหมือนเมื่อก่อน นะเมื่อ อาทิตย์ก่อนที่ไปวิเชียรบุรีมาก็ มองหาวัดที่เคยไปขอเขาเทศนะ งานศพอย่างเงี้ยเวลาไปงานศพนะเคยไปบอกหลวงตาเจ้าสำนัก หลวงตาขอเทศเองได้ไหมนะ พอเห็นหลวงตาเทศทีไรก็รำคาญ นะตามภาษาพระบ้านนอกทั่วไปก็คือเวลามีงานศพ เทศหน้าศพอย่างเงี้ยก็จะ เอาใบลานออกมาแล้วก็อ่านใบลาน อ่านไปได้ 2-3 หน้าโยมก็มากระซิบ หลวงตาย่อๆหน่อย ทำพอเป็นพิธีอะไรเงี้ยนะ พอโยมก็คงจะรำคาญหลวงตาเหมือนกันเพราะว่าอ่านกุกกุกกักกัก ผิดผิดถูกถูก อ่านพอเป็นพิธีให้มันแล้วๆเงี้ยนะ เคยไปขอว่าหลวงตาขอเทศเองได้ไหม นะส่วนปัจจัยการเทศถวายหลวงตาหมดเลยไม่เอาสักบาท นะ ไปขอเอาดื้อๆอย่างนั้นนะเพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีโอกาสได้พูดได้เทศ นะสมัยก่อนเป็นอย่างนั้น หลวงตาก็ชอบใจเพราะว่าไม่ต้องพูดเอง นะอยู่ๆก็มีพระมาเทศแทนให้แล้วก็ ปัจจัยก็ได้ด้วยอย่างนี้นะ ก็ทำอย่างเงี้ยอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะไปวัดไหนสมัยก่อนอยากจะพูด อยากจะแสดงออก นะ ช่วงนั้นก็เรียกช่วงบ้าไม้นะจนกระทั่งพอ นะทำบ่อยๆเข้าก็เริ่มอยู่ตัวนะเริ่มที่จะเบื่อไม้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะพูดจะคุยอะไรสักเท่าไหร่ นะเข้าที่เข้าทาง นะ อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าให้พระ ให้โยมฟังเฉยๆนะเพราะว่า โดยเฉพาะพระเรานี่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องพูดนะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย นะจำเป็นจะต้องสื่อสารกับญาติโยมโดยเฉพาะถ้าต้องไปเป็นผู้นำ นะต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทำไงถึงจะประสานประโยชน์ ของแต่ละคนโดยเฉพาะคนที่เข้าวัดเนี่ยล้วนแล้วแต่ อยากจะทำความดีกันทั้งนั้นนะ นะอยากจะทำสิ่งที่มันถูกต้องนั่นแหละแต่ว่า บางทีก็มองไม่เห็นตัวเองหรือไม่เข้าใจการกระทำของตัวเอง ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นมันถูกหรือมันผิดเงี้ย นะ คอยชี้คอยบอกคอยนำเป็นแบบอย่าง อันนี้เป็นเรื่องที่คนที่เป็นผู้นำต้องทำทั้งนั้นนะเหนื่อยขนาดไหน ก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะในเวลาที่จะต้องทำงาน นะรู้จักเวลา พักรู้จักเวลาที่จะ รับผิดชอบตัวเองให้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำต้องพูดต้องคุย ต้องรู้จักละ ความสบายส่วนตัวออกไป ให้ความเอาแต่ใจตัวเองอะไรเงี้ย นะ ในการที่เราได้ฝึกบ่อยๆเนี่ยมันทำให้รู้ว่า ต่อให้พูดดีขนาดไหนถ้าพูด เยอะเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี พูดเลยเวลาเนี่ยเป็นที่น่ารังเกียจสำหรับนักพูดนะ ทำไงถึงจะพูดย่อก็ได้ขยายก็ได้โดยที่มีเนื้อความเนื้อหาสาระที่ต้องการที่จะสื่อสารนี่เท่ากัน นะ หรือจะพูดยังไงให้คนรักจะพูดยังไงให้คนเกลียดอะไรเงี้ย นะ หรือจะสื่อสารกับคนยังไงให้ เขาสนใจที่จะฟังเรานะในเรื่องของการพูดนี่ เป็นเรื่องที่สำคัญนะสัมมาวาจาจึงไม่ใช่เรื่องแค่ นะไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแค่นั้นยังมีเทคนิควิธีการ อะไรเยอะแยะนะที่จำเป็นที่จะต้องสื่อสาร จึงความเป็นพระนี่ นะพอบวชนานขึ้นอายุพรรษามากขึ้น นะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นละว่าจำเป็นที่จะต้อง นะวางตัวให้เหมาะสมพูดจาให้เป็น โดยเฉพาะกริยาอาการที่แสดงออก นะต่อหน้าญาติโยมนะสมณะสารูปทั้งหลาย นะเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญต้องเอาใจใส่ นะแล้วก็เรื่องของความรู้ที่ลึกและกว้างพอ นะที่จะสื่อสารกับโยมให้เข้าใจให้ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องทำนะ วันนี้ก็สเปะสปะคาถาเนาะ คุยให้แก้ง่วงกันในช่วงเช้าอย่างนี้ นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน